วันนี้มีขนมโรตีกรอบนะคะ จากร้านโรตีกรอบสี่พี่น้อง ซึ่งจริงๆโรตีกรอบสี่พี่น้องอะก็เป็นลูกค้าเรานะพี่กุลนะ เนี่ยเป็นพันธมิตรเราเลยถ้าว่าจะเอาโรตีกรอบสี่พี่น้องมาขายให้ลูกค้าในไลฟ์แล้วดูตัวอย่างที่เขาส่งมาสิดูตัวอย่างที่เขาส่งมาก่อน อันนี้คือตัวอย่างแล้วให้ส่งฟรีไม่คิดเงินแบบโอ้ยแม่เจ้า ได้เยอะมาก อันไหนน่าสนใจพี่กุลมาดู นี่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 ของแคงอะไรอ่ะของแคงอะไรอ่ะเนี่ยพี่อ้อมของแคงอะไรคะอันนี้คะคือมันน่ากินมากอ่ะคือเขาแบบทำไมเขาใจปั้มขนาดนี้ทำไมให้เยอะให้อะไรขนาดนี้เนี่ย โอ้โห เป็นคองแคงจิ๋วเหรอวิคองแคงจิ๋ว อันนี้ทำมือไหม แซ่บ คุณแซ่บ พี่คุณมาเถอะ แซ่บ พี่คุณอร่อยมาก อันนี้อร่อยจริง อันนี้อร่อยนะ ผ่านอันนี้อร่อยอ่ะ สั่งมาขายเถอะ รอบต่อไปสั่งมาเลย ขอราคาต้นทุนแล้วสั่งมา นี่ อยากจะกินตัวนี้ อยากชิมขนมก้านบัวน่ะ ขนมก้านบัวปกติเราจะซื้อก้านบัวยาวๆมา จากบางบัวทอง อันนี้มาจากร้อยเอ็ด มาจากก้านบัวมาจากร้อยเอ็ดนะคะ ก้านบัวเขาน่ากินมากเลยอ่ะ อันนี้เป็นขนมโบราณ พี่กุลมาเอาพี่กุลหนึ่งก่อน ก้านบัว น่ากินไหมล่ะ
อร่อย คำเดียวเต็มปาก
ดีอ่ะ อันนี้ดี นี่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 อะไรอ่ะ นี่อะไรพี่อ้อม
โรตีเนยจิ๋ว
โรตีเนยจิ๋ว โรตีเนยจิ๋ว ขอราคาด่วนเลยนะพี่กุลนะทำการสั่งซื้อเลย อันนี้อร่อย โอ้ยอันนี้อร่อยอ่ะพี่กุลพี่กุลมา อันนี้นุ่ม อันนี้หอมเนย อันนี้อร่อยทำไมล่ะเป็นไงนะ
รู้มาขอแบบนี้เลยผมไม่เคยทาน
ใช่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 ยกถุงมาเลย ยกถุงด้วย นะ
ไม่อร่อยอ่ะ
อร่อยไหม
อร่อย
อันนี้กินเหมือนโรตีอาบังเลย เอ้ยเหมือนโรตีอาบังเลย เหมือนเลย อร่อย ไปก็จะไป
อันนี้โรตีดั้งเดิมฮะ
โรตีดั้งเดิม
อร่อย
อร่อยอร่อยวะ
มันไม่หวานมากนะ
มันคนละแบบกัน
คนละแบบกันอันนี้มันแน่นๆ
อันนี้แน่นๆเนื้อแน่นๆ
รสชาติกลมกล่อม
อร่อยว่ะ อันนี้อร่อยมาก อันนี้อร่อยมาก อร่อยมากจริงๆอันนี้อะไรอ่ะ พี่อ้อมนี่อะไรคะ
ทองแคงแผ่นค่ะ
โอ้โหดูโครงแคงนี่สวยมาก
ทองแคงแผ่นจ้ะ
นี่ เอาไปพี่กุลกิน เอาอ้อมมา นี่เอาอ้อมเอาคนละแผ่นอุ้ยแต่ตัวเขาสวยมากอะอ้อมเอา แพรอดใจไม่ไหวอ่ะ ดูแพรดิอีแพรอดใจไม่ไหว อีแพรอดใจไม่ไหวไปเปิดโรตี
ขโมยจริง
แพรอดใจไม่ไหวแล้วแพร เปิดถุงโรตีกินแล้วล่ะอร่อยไหมแพร อร่อยไหม
สูตรพริกไทยดำ
1 2 3ไหมเอา3อย่างไหม
เนื้อจิ๋ว
หรือจะเอา4อย่าง ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วก็จะเอาอันเล็กนี้ไหม เอาไหม พี่คุณถามนะว่าเก็บได้นานเท่าไหร่แล้วก็เตรียมตัวได้เลยอ้อมพี่ขอกินตัวนี้หน่อยได้ไหมอันนี้อร่อยมากมาพี่ไม้
ติดนะ
แม่ลูกค้าแล้วลูกค้ารอเตรียมซื้อนะอร่อยปะ
อร่อย
อร่อยมากอันนี้อร่อยมาก ลำพูได้เลย
เนื้อเขาแน่นนะ
กับร้านโรตีสี่พี่น้องลูกค้าเตรียมซื้อได้เลยนะคะ บอกเลยนะร้านโรตีสี่พี่น้องเตรียมตัวแล้วจ๊ะ
อืม
ร้านพี่ตุ๊กบุกแล้วนะจ๊ะ เราจะเป็นพันธมิตรกันขายโรตีต้องขายโรตีสี่พี่น้อง
ใช่
เนาะ
อร่อย
อร่อยอ่ะ อันนี้อร่อย
ติดใจอ่ะ
ติดใจ
สุดยอด